สวัสดีครับ ผมช่างบาสจากเพจขอแค่มีปลั๊กนะครับผมวันนี้ผมพามาดูวิธีเปลี่ยนแบตเตอรี่ของตัว Stockwell 2 รุ่นนี้จะเป็น 2 เซลล์นะครับ ดูยังไงว่าเป็น 2 เซลล์หรือ 3 เซลล์ สามารถไปย้อนดูคลิปเก่าของเราได้นะครับ ว่าดูยังไง แล้วก็คลิปนี้ผมจะให้ดูเบื้องต้นนะครับว่าเป็นยังไง อันดับแรกเดี๋ยวมาถอดตะแกรงก่อนครับ เวลาถอดตะแกรงนะครับ ถ้าเราใช้เหล็กเสียบครับให้เสียบด้านลึกนะครับ เพราะว่า เวลาเสียบลงไปครับเขาจะมีโฟมหรือว่าฟองน้ำบางๆรองอยู่นะครับ จะได้ไม่เป็นรอยครับ วิธีดูว่าเป็น 2 เซลล์หรือ 3 เซลล์นะครับ อันนี้ดูตะแกรงตรงขอบนี้นะครับ เขาจะไม่มีขอบเหล็กนะครับ ถ้าอันนี้จะมีขอบเหล็กนะครับ ถ้าเป็นตัวที่เป็นขอบเหล็กเนี่ยครับเขาจะใช้ 3 เซลล์ ถ้าไม่มีจะใช้ 2 เซลล์ แล้วก็ตัวที่เป็นขอบเหล็กครับ จะมีเฉพาะที่เป็นหน้าขาวนะครับ ส่วนอันนี้ผมไปทำสีมานะครับ จริงๆเป็นหน้าขาวนะครับ หน้าขาวคือโลโก้สีขาว ส่วนโลโก้สีทองครับ ก็จะเป็นแบบไม่มีขอบเหล็กทั้งหมด แต่ว่าตัวหน้าขาวเนี่ยครับ จะมีตัวที่ไม่เป็นขอบเหล็กด้วย จะเป็นตัวที่มีเหมือนกับอันนี้ด้วย เพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังนะครับ ระวังซื้อผิด หรือว่าถ้าให้ชัวร์ก็ถอดแบตออกมาก่อนนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูแบตเตอรี่ว่า แบตเตอรี่มันต่างกันยังไงนะครับ อันนี้จะเป็นแบตเตอรี่ของตัว 2 เซลล์นะครับ อันนี้จะเป็นแบตเตอรี่ของตัว 3 เซลล์นะครับ สังเกตว่าแบตเตอรี่เขาใหญ่ไม่เท่ากันนะครับ แล้วก็ 3 เซลล์เนี้ยแบตเตอรี่ทำไมถึงยังมีจำหน่ายอยู่ทั้งที่ตัวเครื่องออกมานานแล้ว เราจะสังเกตว่าลำโพงเวลาออกมานานๆนะครับแบตเตอรี่ก็จะไม่มีขายนะครับ แต่อันนี้ที่ยังมีอยู่เพราะว่าแบตเตอรี่ตัว 3 เซลล์เนี่ยครับเขาใช้ common นะครับ common part ก็คือใช้ร่วมกันกับตัว Middleton นะครับ Middleton ผมพยายามจะไม่ใช้ภาษาอังกฤษนะครับ ส่วนวันนี้ แบตที่ผมจะมาเปลี่ยนให้ดูจะเป็นแบตที่เรามีจำหน่ายนะครับ เป็นแบตตัวนี้นะครับ จะเป็นความจุ 3,350 มิลลิแอมป์นะครับ ก็คือจะเยอะขึ้นอีก 25% นะครับ ก็จะใช้ได้นานขึ้นประมาณ 2-4 ชั่วโมงนะครับ อยู่ที่แนวเพลงแล้วก็ความดังด้วยนะครับ ถ้าเปิดดังมากก็อาจจะหมดไว แต่ว่าก็จะใช้ได้นานกับแบตเตอรี่เดิมที่มากับเครื่องนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็คือง่ายๆเลย เราก็น็อต2ตัว เป็นน็อต แฉกเล็กนะครับ เป็นน็อตแฉกเล็ก เราก็แกะออกแล้วก็ เก็บแผ่นโฟมที่แปะไว้นะครับ เอาไว้แปะต่ออีกที ทีนี้ ไอตัวแบตเตอรี่อันใหม่นี่ครับที่ผมจำหน่ายนะครับ สังเกตว่าสายมันจะยาวขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นวิธีใส่นะครับ ให้เราพับสายเข้าไปข้างในนะครับ แต่เดี๋ยวผมแปะเทปก่อน เพื่อที่จะให้แน่นด้วยครับ นี่นะครับพับสายเข้าไปด้านในตรงนี้ แล้วเราก็เสียบแบตลงไปเลย แล้วก็กดลงได้เลยครับ ก็เป็นอันเรียบร้อยครับผม ก็ใส่นี้กลับได้เหมือนเดิม แต่ถ้าลูกค้าส่งมาเปลี่ยนที่บริษัทเราครับ ก็จะมีแบตให้เลือก 3 แบบนะครับ ก็คือ แบบที่ 1 ก็คือเป็นแบตแท้ติดเครื่องครับ แบตแท้ติดเครื่องก็คือจะเหมือนกับที่มาในเครื่องนี้เลย อันที่ 2 ก็คือเป็นแบต ทดแทนอย่างเงี้ยครับ ของคาเมลอนเนี่ยครับ ที่มีความจุเท่ากันนะครับ กับแบตเดิม แล้วก็อันที่ 3 คือจะเป็นอันที่ผมลองใส่ไปเมื่อกี้ที่เป็นตัวเพิ่มความจุนะครับ ก็มี 3 แบบ แต่ถ้าสั่งซื้อทางออนไลน์นะครับ ตอนนี้ก็คือจะมีแค่ตัวคาเมลอนอย่างเดียวนะครับ แล้วก็ ผมต้องขออนุญาตว่าถ้าลูกค้าสั่งซื้ออะไรนะครับ สั่งซื้อผ่านเพจชื่อขอแค่คุณทักนะครับ เหตุผลที่ผมต้องแยกออกจากขอแค่มีปลั๊กก็เพราะว่าขอแค่มีปลั๊กเราจะทำเป็นร้านซ่อมอย่างเดียวนะครับ ช่างเขาจะได้ อยู่เฉพาะส่วนของงานซ่อมจะได้ไม่ต้องวุ่นวายเรื่องอะไรนะครับ ส่วนอะไรเราก็ยกให้สาขาหนึ่ง เขาดูแลไปเลย ผมเองก็จะไม่ค่อยได้ยุ่งกับอะไรแหละ ให้เขาดูแลกันไปเลย เราก็สั่งจากเขามาเหมือนกันครับ เพราะฉะนั้นอะไรที่เรานำมาจำหน่ายกับอะไรที่ใช้ที่บริษัทขอแค่มีปลั๊กจำกัด ก็จะเป็นอะไรตัวเดียวกันนะครับ เป็นอะไรตัวเดียวกัน นี้พอเสร็จแล้วเราก็ครอบได้เลย อันนี้แทบไม่มีข้อควรระวังอะไรเลยครับ เพราะเสียบผิดเสียบไม่ได้นะครับขั้วเขาบังคับ ขั้วแบตเขาบังคับให้เราต้องเสียบถูกต้องอยู่แล้ว นะครับ อันนี้ก็ติดแล้ว ลองมาเปิด เพลงสักหน่อย หรือถ้าเพื่อนๆไม่มั่นใจว่าแบตเตอรี่เสียหรือเปล่า เพราะว่าบางครั้งครับอาการมันเข้าข่ายแต่ว่าอาการเขาไม่ได้เสียที่แบตเตอรี่ก็มีก็ส่งมาเช็คได้ครับ เช็คฟรีไม่มีค่าเช็คครับผม หรือส่งมาเปลี่ยนแบตเตอรี่ก็ได้ครับ เดี๋ยวลองฟังเพลงโสภานะครับ
อยากจองเอาไว้เป็นแม่ โสภาเจ้าเอ๋ยเจ้าช่างงามอารามใจ พี่จะไปหา แม่วันหัวใจดวงใจอยากให้เจ้ารู้ว่าใจไอ้นี้มันรักเจ้าแน่แล้วรู้ไหม
ตอนนี้ที่เจอบ่อยๆจะมีว่าเปลี่ยนแบตเตอรี่แล้วใช้ไปสักพักหนึ่งมีอาการเสียงก้องหรือว่าบลูทูธใช้งานไม่ได้นะครับ อาการนี้ซ่อมได้นะครับ หรือถ้าเปลี่ยนแบตเตอรี่กับเพจของเราไปนะครับ ถ้าอยู่ในระยะประกัน 3 เดือนนะครับ ต่อให้ถึงแม้ว่าจะเปลี่ยนแค่แบตเตอรี่นะครับ ถ้ามีอาการเสียอื่นๆเกิดขึ้นนะครับ แก้ไขให้ฟรีครับ ไม่มีค่าเสียหายครับ แล้วก็ออกค่าส่งตอนที่ลูกค้าส่งมาให้ด้วยครับ 300 บาท แล้วก็จัดส่งกลับฟรีครับ นี้เป็นนโยบายของเราที่ทำมานานแล้วหลายปี ก็ยังคงนโยบายนี้อยู่นะครับ แม้ว่าปี 2566 กำไรของบริษัทผมจะลดลงไปครึ่งหนึ่ง แต่ว่า ไม่เป็นไรครับ ยังไงผมก็ยังดูแล take care ลูกค้าเหมือนเดิมครับ ก็ ดูแลกันไปเท่าที่เราทำได้นะครับ ถ้าวันหนึ่งผม อยู่ไม่ได้ ผมก็ ค่อยปิดตัวไป แต่ในตราบใดที่ผมยังเปิดอยู่ ผมก็ ต้องดูแลลูกค้าให้ดีอย่างเต็มที่ครับ เหมือนเดิมไม่มีเปลี่ยนแปลงครับ
เธอจังมาถึกใจอ้ายแหงแก้มแดงแดง คือเป็นตะแงงคือเป็นตะแงงละ
ก็วันนี้ วิธีการเปลี่ยนแบตเตอรี่ฝากไว้ประมาณนี้ครับผม ขอบคุณครับ
ลูกเคย สัญญาไม่โอ้ รักใครสวยสดใสเธองามกว่าใครในใจพี่โอ้สตรีจังใจไรเจ้างามหลายเจ้างามอีหลีแม่คนดีเธอสวยแต่